Artarai ครับอยู่บนรถรางนะครับสองชั้นฝั่งเกาะฮ่องกงนะเรานั่งตรงป้าย และที่สำคัญรถรางเนี่ยสามารถใช้บัตรวีซ่า ที่มีสัญลักษณ์คลื่นแปะได้ด้วยไม่จำเป็นต้องใช้บัตรนี้นะ อ่ะนี่บรรยากาศ
พาทุกคนมานั่ง tram สองชั้นนะครับ เป็น symbol ของฮ่องกงเลยมาแล้วห้ามพลาด นั่งไปดูวิวไป
เรามาที่มักมันกีนูเดิลมักนูเดิลเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศร้านเป็นไงนะร้านนี้คือเป็นมิชลินสตาร์เปิดตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสองศูนย์ นานมากเนี่ยมีที่ตา
เราสั่งทั้งเมนูแห้งนะอันนี้น่ากินแล้วก็เมนูเด็ดก็คือเมนูน้ำนะครับ อันนี้คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดในมื้อนี้ครับ
รอรถเมล์สายหกห้า เดี๋ยวไป Repulse bay แบบคน local เดี๋ยวพาทุกคนไป
คนมาที่นี่หลักๆครับ เขามาขอพรและขอการมีลูกนะครับ
ไปหน่อยว่าสะพานนี้ข้ามยังไง ยังไง
ห้ามแล้วก็ห้ามหายใจ
แล้วยังไงต่อแล้วอายุจะขึ้นอีกกี่ปีจำได้ไหม
อะไรจำไม่ได้
อายุยืนจะขึ้นอีกกี่ปี
ห้า
กี่ปี
แปด สาม
อ่ะข้ามเลย ข้ามข้ามกลับด้วยนะ
อายุยืนคืออะไรอ่ะ
ก็เธอจะอายุมากขึ้นอีกสามปีเธอจากเจ็ดขวบก็จะเป็นสิบขวบ
ห้ามหายใจเหรอ
ไม่ต้องกั้นเดินขึ้นไป
อะไรนะจาก
ข้ามสะพานอันนี้แล้วอายุจะยืนสามปีนะครับนี่ สะพานแดงครับ อ่ะแล้ว เราหวังว่ากระทิงนำโชคนี่ครับหอบเงินหอบทองถุงเบ้อเร่อเลย เยอะๆทุกวัน ยอดขายรัว
ร้านห้ามพลาดของการมาฮ่องกงครับก็คือการมาทาน Bake House นะครับเป็นร้านดังอ่ะอันนี้เราอยู่ที่จิมซาจุ่ยนะก็ซื้อทาร์ตไข่กันไปประมาณหกชิ้นแล้วไปกินกันต่อด้วยการมากินร้านข้าวลุงเสื้อขาดนะครับร้านนี้เป็นร้านที่ recommend เลยว่า
ข้าวหมูทอด ลุงขาด ลุงเสื้อขาดอยู่นู่น ลองชิมดู เอ๊ะ อืมอร่อยมากเลย อร่อยมากเลย มากลับไป นี่ครับลุงเสื้อขาด กินเรียบร้อย
ถ่ายภาพกับลุงเสื้อขาดเป็นที่ระลึกครับ นี่ครับคือหน้าทางเข้าที่ไปทานที่ลุงเสื้อขาดที่จิมซาจุ่ยนะครับหน้าตาแบบนี้เซฟไปเลย
มีแค่สองตัวนะ
อุ้ย
อ่ะเปิดเปิดโชว์แล้วเปิดโชว์แล้ว กล้าได้อะไรมา นี่เราลองขึ้นเรือเฟอร์รี่กัน รอขึ้นเลย
โอ้ยขึ้น
ขึ้นเรือเฟอร์รี่ที่ฮ่องกงครับเนี่ยบรรยากาศ คอมมา ชีวิตลำบากมากครับ ขึ้น tram ยามเย็น คอมเหล็กตัวดิ ว้าว นี่ยังขึ้นมาได้ไม่เต็มตัวนะ นี่ครับ tram go to hotel ที่จินหัว บรรยากาศ
ค่ารถแทมเด็กผู้ใหญ่ราคานี้ครับ
ฮะ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก
พามาชิมร้านนี้ครับ นี่เมนูหมูกรอบนะครับ น่าทานมาก ผักนะครับ
นี่อาร์ตอะไรกินช่ำๆ
มาไล่กันดูกินอะไรบ้างนี่ กินทั้งหมูกรอบ กินทั้ง เอ่อ หมูผัดเปรี้ยวหวาน กินทั้งผัก กินทั้ง อ่า หมูแดงนะครับ ดูแต่ละอย่างน่าทานมากนะครับ แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก
หมูเห็ดเป็ดไก่ครบหมูกรอบหมูแดง หมูอะไรวะหมูเปรี้ยวหวานผักยังขาดเป็ดอ่ะเรามาลองชิมกันดู อันนี้เขาเรียกว่าที่นี่เรียกชาชาชูชาชิวชาชูอะไรเขาไม่เรียก barbecue pork คือหมูกรอบนะเพื่อนๆอ่ะลองกินกันดูไหมดีเนื้อแน่น
นี่ครับ ส่วนใหญ่คนซื้อกลับบ้านเยอะมาก และนี่บรรยากาศภายนอกร้านกินเสร็จเราก็ไปเดินช้อปปิ้งกันต่อ แล้วเราก็พาทุกคนมาที่ Causeway Bay ครับ โซโก้นี่สัญลักษณ์ห้าแยกชิบูย่าเลย ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นนะเปรียบแบบ
Artarai ครับเดินอยู่ห้าแยกชิบูย่านี่ไอ้ครับคอสเบเวนี่เองนี่อลังการไหมนี่ถ้ามีโอกาสต้องมาเดินกันแยกนี้นะครับนี่แยกนี้เลยฮ่องกงครับ
ไม่พลาดครับซื้อกล้วย ห้าลูกนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดดอลลาร์
อืม มา hey tea นะครับนี่กำลังสั่งกันอยู่รอ
และเด็กๆอยากกินอะไรครับ อยากกินวอฟเฟิลฮ่องกงนี่เองนะ เราก็พาทุกคนข้ามมาจังหวะที่เรารอเมนูเฮทีนะครับ
เรามากินวาฟเฟิล
ชิ้นหนึ่งสิบห้าดอลลาร์นะ ร้านนี้เป็น local นะครับ ก็ราคาก็ไม่ได้แรงมาก ถ้าเทียบกับร้านอื่นจะถามว่าแพงไหมก็ยังแพงอยู่นะครับ ก็รอให้เขาเตรียมมาให้เราทานเนาะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็อ่ะเป็นไงบ้างรสชาติ
เกอร์กินแล้วเป็นไงบ้างบอกหน่อยสิดีป่ะ
อร่อย
อร่อยไหมกล้าลองให้ให้น้องกินอันนึง
ไม่กุ้งเนาะ
อ่ะน้อง
ไม่กุ้ง
อ่ะน้องกินแล้วน้องบอกหน่อยอากาศกัดเลยเอาปากกัดไหมอ่ะ
ผักเลย ระวังร้อน
ไม่เป็นไรให้น้องถือไว้อร่อยไหมเยี่ยมไหมอาร์ตอะไรครับเดินอยู่แถวที่คอสเวย์เบย์นะครับเหมือนย่านชิบูย่านะห้าแยก
ก่อนนอนต้องแวะดองกิเลยครับ นี่สำคัญมาก เด็กๆก็มาช็อปกันสนุกสนานมาก ซื้อกันเต็มแน่นเอียดนะครับ เต็มตะกร้าเลย ซื้ออะไรกันบ้าง
อ่ะพูดสิ
ยี่สิบกว่าบาท
บอกทุกคนกลับปะ
เมื่อไหร่จะกลับอ่ะเมื่อไหร่จะกลับอ่ะเมื่อไหร่จะกลับอ่ะเมื่อไหร่จะกลับ